ใครที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเผชิญปัญหาด้านใดของชีวิตก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ความรักความสัมพันธ์ หรือเรื่องสุขภาพ เนื่องจากวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ จะเป็นวันสุขภาพจิตโลก World Mental Health Day ซึ่งครูนอร่าก็เป็นหนึ่งใน spokesperson ของแคมเปญ World Mental Health Day นะคะ เลยจะมาแชร์เทคนิคที่ครูนอร่าใช้ในการดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง เทคนิคแรกนะที่ครูนอร่าใช้นั่นคือ เราต้องยอมรับความจริงว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ สิ่งที่เราจะต้องเจอแน่นอนทุกคนนั่นก็คือโลกธรรมแปด มีสุขมีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีนินทา มีสรรเสริญ ซึ่งไม่ว่าคุณจะรวยขนาดไหนหรือจะจนขนาดไหน ทุกคนก็เจอโลกธรรมแปดเช่นเดียวกันไม่แตกต่างกันเลย ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณทุกข์อยู่ก็ให้รู้ไว้ว่าก็มีคนอื่นๆที่ทุกข์เหมือนกับเราเหมือนกัน เทคนิคข้อที่สองที่ครูนอร่าใช้นะคะ นั่นก็คือ การเจริญอานาปานสติค่ะ คือการมีสติรู้ลมหายใจเข้าออก แค่รู้ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นค่ะ ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องเดินทางไปไหนด้วย ไม่ต้องจ่ายตังค่าใดๆเลยสักบาทเดียว และก็ไม่ได้มีสูตรนะคะ ว่าจะต้องหายใจเข้ากี่วินาที หายใจออกกี่วินาที คือทำตามสบายๆ เรามีหน้าที่เพียงแค่รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า หายใจเข้าสั้นก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกยาวก็ให้รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจตามปกติที่เพื่อนๆหายใจได้เลย ทีนี้หลายๆคนเวลาทำสมาธิก็จะรู้สึกว่าฟุ้งซ่าน มันไม่อยู่นิ่งๆ มันชอบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกแบบนี้แสดงว่าคุณเริ่มมีสติรู้ตัวแล้วนะคะ ว่าคุณไม่ได้อยู่กับลมหายใจ นี่คือโอกาสทอง พอรู้แล้วว่าไม่ได้อยู่กับลมหายใจก็แค่กลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่ และถ้ามันจะไปคิดเรื่องอื่นอีก ก็แค่รู้ตัวแล้วก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจใหม่ ทำแค่นี้เลย และผลพลอยได้จากการที่อยู่กับลมหายใจนั่นคือมีเงินเพิ่มมากขึ้น เวลาเจอปัญหาอะไรขึ้นมาปัญหามันจะคลี่คลายด้วยตัวมันเองแบบง่ายแล้วก็ไว โดยที่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เวลาเราปรารถนาอะไรเราก็จะได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาได้ไวมากขึ้น ง่ายมากขึ้น ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็สอนที่การสร้างเหตุแห่งความสมปรารถนาเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครเคยรู้แล้วพิมพ์รู้แล้วเอาไว้ให้ที ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าวิธีแห่งการสร้างเหตุแห่งความสมปรารถนานะคะ มีอยู่ห้าประการ หนึ่ง มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า สอง มีศีล ชี้ไปที่ศีลห้า สาม มีสุตตะก็คือการสั่งสมการฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สี่ คือการจาคะ การให้ทานด้วยจิตละความตระหนี่ ห้า ก็คือปัญญา คือการทำสมาธิทำครบทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะปรารถนาได้เงิน ปรารถนามีความรักความสัมพันธ์ที่ดี ปรารถนามีสุขภาพที่ดี เพื่อนๆก็จะได้รับตามการสร้างเหตุที่เพื่อนๆสร้างเลย การทำสมาธิก็เลยเป็นการทำที่น้อยแต่ได้ผลที่แบบมากมายมหาศาลมากๆเลย นอกจากเราจะสบายจิตสบายใจนะคะ เป็นการดูแลรักษาจิตใจของเราจากทุกปัญหาใดๆต่างๆที่เราได้เจอก็ตามแล้ว ก็ยังทำให้เราแบบมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์ในทุกสิ่งทุกอย่าง ลองทำดูนะคะ มาร่วมเติมพลังใจไปด้วยกันนะคะ